ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมก็มาเล่น อาร์ โอ วี Solo Rank Con เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าพอดีว่าวันนี้ผมเล่นแล้วผมไปเจอโปรอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ คือโปรโปรที่เขาใช้อ่ะ อ๋อ เราไปดูกันเลยดีกว่าฮะ เพราะว่าผมก็อธิบายไม่เป็นเหมือนกัน อันนี้รอบนี้ผมจะเล่นนาตาย่านะครับ ส่วนคนที่ใช้โปรก็จะเป็นมาลอนนะครับ ผมก็ให้เพื่อนๆดูนะ ก็พิจารณาดูเอาเองนะครับ ผมก็ไม่ ไม่ได้สนับสนุนคนใช้โปรนะฮะ ส่วนใหญ่ผมเล่นผมก็เล่นด้วยฝีมือตัวเองนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่อาร์โอวี
จะกากก็กากด้วยตัวเองนะครับ ก็วันนี้เราไปดู
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
มาลอดเนาะ เรามาดูนะฮะ มาลอดก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ นี่ฮะ
ศัตรูไปด้วยกัน
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเดินไปไหนนะ แล้วก็ กระโดดไกล นี่ครับ หายในพุ่มหญ้าไปแบบ ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเป็นโปรนะ ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูเอาเองนะฮะ เพราะว่าตอนผมเล่นผมก็ไม่ได้สังเกตเนาะ พอดีว่าผมมา อ่า ผมเล่นเสร็จแล้ว ผมก็มาตัดต่อวิดีโอ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กของเกมหรือว่าอะไร ก็เพื่อนๆดูแล้วก็ช่วยช่วยพิจารณาด้วยนะว่ามันเป็นโปรหรือว่ามันเป็นบั๊กนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรเลือดเขาลดนะ ยืนอยู่แถบที่บ่อน้ำ ก็ ถ้าใครใครที่เล่นเนี่ยมาลอดหรือว่าเล่น ไอ ดี ตัวนี้ก็ เข้ามาอธิบายได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่านะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ พอดีว่าผมมาอัดวิดีโอแล้วคราวนี้ เอ่อ ผมมาเจอว่ามันแปลกๆ ส่วนเพื่อน อ่า ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มาดูก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าเขา เขาใช้โปรหรือบั๊ก ผมไม่แน่ใจมันเป็นบั๊กของเกมหรือว่าเขาใช้โปรนะฮะ เนี่ยก็เห็นอยู่แต่ในป้อมนะ แล้วเลือดลดได้ไงผมก็งงมาก ก็อาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับ ก็ประมาณสักเก้านาทีเนาะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูก็ลองพิจารณาดูเอานะครับ เพราะว่าผมเล่นไปประมาณเก้านาที นี่ฮะ <laughs> โดด เขาโดดมาจากบ่อน้ำ <laughs> ไปที่มังกรเลย อ่า แล้วตรงนี้ อ่า เขาก็วาร์ปกลับบ้าน นี่ครับ มาลอดจะยืนอยู่ตรงนี้นานมาก ยืนจนเทล เทลมายืนด้วย เทลยังไม่เห็นมาลอด ผมก็งงมาก เนี่ย skill ไป ผมไม่รู้ว่ามันเป็น bug เกมเปล่าฮะ เนี่ยครับ แล้วเทลก็มายืนคู่กับมาลอด ผมก็เลยงงว่ามาลอด มาลอดยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเทลไม่เห็นเหรอ แต่น่าจะเป็นบั๊กของเกมนะ เพราะดูเขาก็วาร์ปกลับบ้าน แต่ตอนวาร์ปตอนนั้นก็ปกติ เพื่อนทุกคนเล่นปกติหมดเลยนะครับ จะมีก็มีก็มาลอดนี่ที่แปลกๆอันนี้ อันนี้ผมไม่ได้เน้นไปที่ตัวผมนะครับ ผมเน้นมาให้เพื่อนๆดูว่าดูมาลอดนะฮะ เพราะว่า เอ่อ ผม ผมได้ตัด คลิปวิดีโอของผมไปหมดแล้ว ผมก็เลยมาเห็น ผมก็เลย เออ มันแปลกดี ผมก็เลยอัดใหม่นะ ก็เลยมาอัด อัด มาเป็นของมาลอดโดยเฉพาะนะ เนี่ยฮะ <laughs> อยู่ๆก็กระโดดโผล่มาตรงกลาง โผล่มาได้ไงผมก็งงๆ แปลกนะฮะ เขา flicker มาหรืออะไรมาก็ไม่รู้นะ อยู่ๆก็โผล่มา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แล้วก็ยืนค้างอยู่ตรงนี้ฮะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เนี่ยหายไปในพุ่มหญ้าแล้ว <laughs> เขาโดนตีโดนนะฮะเนี่ย เห็นไหม เพื่อน เพื่อนมาตีก็โดนเหมือนเดิมฮะ ตาย งงมาก ไม่รู้ว่าเป็นโปรหรือเป็นบั๊กของเกมนะฮะ แต่เพื่อนทุกคนปกติผมก็เลย เอ่อ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูครับ เป็นวิทยาทานแล้วกันนะนี่เกิดมาแล้วครับ ก็ เอ่อ ใครที่ดูแล้วก็รู้จักก็ฝากฝากไว้ถึงนะว่าเขาเกิดอะไรขึ้นครับ ผมก็ไม่รู้จักเขา ผมเล่น ผมเล่น solo rank มาแล้วผมมาเจอ มันแปลกๆนะ เนี่ย <laughs> กระโดดโผล่มา ไม่รู้ว่าโผล่มาได้ไง <laughs> แล้วก็ไม่เดินด้วยนะฮะ เนี่ยจะไม่เดินเลยนะครับ จะยืนนิ่งอยู่กับที่ แล้วเดี๋ยวก็เข้าพุ่มหญ้า เดี๋ยวก็กระโดด <laughs> ไม่รู้ว่าเขาไปใช้โปรหรืออะไรนะ ก็นานหน่อยก็ ทนดูเอานะครับ ว่า เขาทำอะไรไปบ้าง ก็ใครที่เล่นกับผมในแมปนี้ก็ มาตอบแทนเขาก็ได้นะครับ ว่าเออมันเป็นงี้ นี่ เอฟ ซี แอท วี ตอนนี้ผมก็ไปนู่นฮะ ไปคอสคิวอยู่ข้างบนครับผม ไปช่วยเพื่อน ไป ไปทำคอสคิวอยู่ข้างบนฮะ นี่ครับ เขายืนอยู่ตรงนี้ แล้วอยู่ๆเขาก็กระโดดโผล่มาหาผมนะ ดูนะ ปึ้ง <laughs> มาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> นี่เราก็ไปตายในป้อม ไม่เดินเลยนะครับ แปลกมาก อันนี้เขาตายอยู่นะครับ สามวิสองวิหนึ่งวิเกิด เกิดแล้วนะครับ อันติพร้อมนะฮะ ปาด ปาดใครวะ <laughs> เนี่ยเขาปาดใครเขาเพิ่งเกิดเนี่ย เนี่ยหายพุ่มอย่างเงี้ย เหมือนเดิน เหมือนเขาเดิน เหมือนบั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะ มันเหมือนเป็นจังหวะเดินเดินนะครับ นี่ ไปแล้วกระโดด จึง <laughs> โผล่ไปได้ไงก็ไม่รู้ เป็นไงฮะ อยู่ๆกระโดดโผล่ขึ้นมา เราก็ยืนตรงนี้ไปอีกนานเลย ก็ใครรู้จักก็ฝากแชร์ๆไปให้เขาดูนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
รอบรอบกี้ที่บวกกันผมตายนะ ผมเดิน เอ่อ โดนโอเมนดึงแล้วก็ล็อกไว้ ก็เลยตายไป นี่ครับ กระโดด โดดมาจากไหนไม่รู้ อ่า ก็มาดู อ่า ผมไฟเนาะ อันนี้ ก็มาหลอดตายแล้วก็เอามาให้ดูฮะ ว่าตอนผมไฟกับอันนี้ อันนี้ก็เป็นคอสคิวครั้งที่สองในเกมนี้นะฮะ นะฮะ เกมก็จะจบอยู่แค่แถวๆนี้นะครับ เพราะว่า ไม่ได้มีอะไรละ เพราะว่าผมพอดคลิปรอบนี้ก็เกมจบเลยครับ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ก็ฝากใครรู้จักกับคนนี้ก็ลองเอาไปให้เขาดูฮะว่า มันเกิดบั๊กหรือเกิดอะไรขึ้นมานะครับ ก็บายบายครับ ผมก็ไม่ได้รายงานเขานะ จบแล้วครับ ขอบคุณมากครับ